เอาไม่ผู้ใด
ไอ้ไอ้คิวมันลงไปลากใส่อันมันนึกว่ามันกินเบิดแล้วมันไปเอาใส่ช่องฟิตไว้
น้ำแข็งบ่เกาะคือตู้เย็น
ห้าอัน
เออยับยับไม่เป็นไร
ตัวน้อย
บัดมันสิกินบัดทีนี้มันลง
ต่าง
เฮาบ่ได้อยู่แล้วเฮาลงไปรดสวนอยู่ทางใต้ มันก็เอาสุ บักเขียว ตู้เย็นคือบ่เย็นบัดน้ำคือไหลออก
วัดเด้อ วัดดีผมอีกจักรอบนึง
มีดฟันมันเบา
เออ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เปิดคลิปไหม ก็ต้องบายบายแล้วอยู่ที่ซื่อพอ
สิได้กู้ผ้าเข้าไปไว้เด้อ
บัดที่นี่อัน
บัตรบัตร บัตรคลิปสุดท้ายบัตรสุดท้ายแล้วบายบาย
บัดที่นี่หลุด
บาย
มีดฟันเลยมันว่ามึงฟันได้ไดแบบนี้มันเบา
กินเหล้าเนี่ย กินหมดจะได้ เนาะ
มันเลย เอามีดไปเฮ็ดวิธีให้เบิ่ง
ไว้กินกับข้าว
มีดเป็นมีด
เอาเมียน้ำเนี่ย
ครับ
มีดเป็นมีดบักเตี้ยได้บัดทีนี้มีดบักเตี้ยมันเหลาแหลมๆอ่ะนะบัดนี้มีดโอโปะอันนั้นที่อัน
เมียนใจมันเด้อมันเด้อ
ไผ ไผไผไผว่าไผพาเรามีด
ไอ้
ไผพาเรามีด
บ่ฝุ่นให้แม่เจียให้แม่
เจ้า เจ้าเมียนไปสูงๆเด้อเมียนไปเนี่ยเมียนยำยำเอาไปเล่น
เออ
เรียวเนี่ย
โอ้ยผมมีแนวให้มันเล่นแหละมันมีแต่ท่อเฮ็ดแต่น้ำตู้เย็นนะคันได้หยังมันก็ยัดเข้าขนาดแนวเล่นน่ะนะลูกขี้ดินมาตั้งแต่ไปเก็บเห็ด
เสื้อผ้าหลานอยู่นี่นะเท่าเอ้ย
มันเอาขวดขี้ดิน <laughs> เข้าไปช่องฟิต
เท่าเสื้อผ้าหลานอยู่ในถุงเด้อ
มันเอาอันขนมว่ามันเอาอัน <laughs> ขวดอันขี้ดินอยู่ <laughs> โดนแล้วเข้านะมันหายเลย
เอาไปเอาไปแช่ตู้เย็นบ่
แซ่ตู้เย็น
รายการขนาด
วันนี้เขาเปิดเบิ่งป๊าดอีคิวมันคือเอาอันนี้มันบ่ออกเลยได้นี่หัน
อืม
ได้ละลายได้บัดทีนี้หัน เปิดตู้เย็น ลูกกันหู
เออนักกันเหนียว นักกันเหนียวเนาะ
สมเว้ยใส่ น้ำส้มหลายเว้ย ส้มส้ม
นี่นี่บ่ใส่หยังเลยได้ท้องบ่ดี
อืม
ถ้าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่บ่ได้เปลืองดอกพริกเปลืองหยัง
กินจืดๆแล้วเนาะ
กินแบบนี้เลยได้แม่บ่ได้ บ่แม่นคือ <laughs> ลุงจานครูนะเพิ่นว่า
ต้นนะ
นี่อีน้องก็ถ้อยไถ่ถ้อยไถ่เออนะ อัน
<laughs>
ตาเอาไม้ตะเกียบอยู่บ่เพิ่นน่ะ
เจ้าก็บอกคือนะ <laughs> ใช่ใช่
ตาเอาไม้ตะเกียบอยู่บ่เพิ่นน่ะโอ้ยผู้เฒ่าเฮาแห้งไปแล้วเฮาแน่มึงแกมึงบ่ฮู้กูแน่กูนำผู้เฒ่ามามึงว่าเวลาเท่าไหร่
หา หา หาว่าพื้น
อืม
เจ้าจะเป็น
บัดนี้
นี่ล่ะนี่ล่ะคือเลยล่ะ
ก็เราเนี่ยจะว่าเพื่อนนะ
อีคอนคนหนึ่งมันพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่นางรีดอีแตวอีคอน
<laughs> เอาเราเป็นยังคือว่าของท่าน เรียนเราบ่ไปป่ะ
เราเว้าแต่จังซี่เราเว้าเสียงใหญ่เนาะอ้อยเนาะเว้าเสียง
อ๋อ
ผู้หนาเนี่ยแหลมกั้นเสียงเว้านะ
อืม
เราบอกกันแล้วเราเว้ามาแต่ใส่
ว่าเป็นเราว่าบ่เท่า
อืม
เลยแล้วเราเว้ามาแต่ใดเลยแล้ว
แล้วเว้าบ่ถอดบ่
สิแม่แล้วล่ะ
ผู้ใด
ลูกวิจารณ์โคยังวะ เราเว้าเสียงใหญ่ๆหั่นนะ
อืม
พ่อบักเป็ดนะอสมหั่นนะ
วันแล้ว วันมันเราเว้าบ่เท่า
บัดนี้อัน เอียนแม่ค้าหรือเลยเสียไม้ตะเขียบให้
อืม
แล้วว่าอันเราเอาเบ็ดไปสิละให้แล้วแล้วบัดนี้เราเลยว่าตาจะเอาไม้ตะเขียบบอกมือน้องก็ถอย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 โลด ที่แตวเลยว่าเงี้ยวที่เนี่ยแล้วก็มีควรยาย
นี่ยังก็ใส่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 รถวะระวังสิวะ
อืมมือน้องก็ถอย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 ลูก กูเบิ่งบอกให้นางผู้ขาวมาอยู่
เอา จังนาทีละ เออสามนาทีหนึ่งเอาเอาอีกสองนาทีเอาเว้ากันเว้าเล่นกัน
ว่า ปาดไปเบิ่งแดงๆมากกูก็ย่านอยู่ได้ละกู
ย้านหยัง
เขายังข่าวว่าพายุฤดูร้อนมา
โอ้บ่ต้องย่านดอกย่ายเฮาจังไดก็มีรถ
แล่นเข้าตู้เย็น
อยู่นี่ดอก
เปิดถังตู้เย็นใหญ่ๆยังได้คิดนั่นน่ะ <laughs>
ย่านลม คันแม่นมันกับเบิ่งเวรอันย่านบักโทนมันสิเบิ่งฝนเบิ่งฟ้าซะก่อนเด้อพันสิกล้าไป
เออ
แดง
ถ้ามันตก
หัวแดงจึงครึ่งจึงครึ่ง
ถ้ามันตกแห้งแท้ๆก็พานจอดตัว
กุลาแดงจึงครึ่งจึงครึ่งพุ่นน่ะ
มันตกแห้งแท้ๆก็จอด
เขาว่ามันมืด แดงบ่หั้นเขาพา เขาพาเว้าว่ามืดบ่หั้น
เขาเขา เขาเอิ้นบ่ได้มืดแล้วบุญผิวมันโลดแดงจึงครึ่งลมมาแบบนี้ก็รู้เลยว่าถ้าหากมันมืดก็
มี
ถ้ามันมืดก็คือฟ้ามันครึ้ม
<laughs> มันครึ้ม บ่มันครึ้มมาแล้ว
อันนี้มันบ่ได้ครึ้มแหละนี่เบิ่งเบิ่งอายฝอายโลดเพื่อแดงจึงครึ่งค่ะ มันมาทางหันซ้ำ
ตาเปลี่ยนสี
เอาอีหลีนี่
คุณยายสวัสดีครับบัดนี้จบคลิปแล้วบ๊าย
เบิ่ง
นี่ครับ
บายจะไปซื้อข้าวก่อนพี่น้องพาคุณยายเพิ่นไปซื้อข้าวก่อนบ๊ายบาย
ฝนตก